คุณฟิลิปคะที่นี่นี่สถาปัตยกรรมที่บอกว่าน่าสนใจ มีอะไรบ้างคะอย่างตรงนี้ที่เราเห็น
ก็ตอนนี้ที่โรงหนังนี้ก็มีเพดานที่ slope ลงแล้วมันก็มีออกแบบที่น่าสนใจแล้ว แล้วโรงนี้ก็มีระเบียงด้วยตอนนี้โรงหนังใหม่ๆก็ไม่มีระเบียงเลย
อ่าก็คือความน่าสนใจอยู่ที่การ slope ลงของหลังคากับระเบียงอันนี้นะคะ
ใช่
โรงหนัง Stand Alone ในประเทศไทยนะคะบางแห่งที่ถูกปิดตัวไปบางแห่งถูกละเลยค่ะแต่บางแห่งก็ถูกนำมาใช้ประโยชน์นะคะอย่างเช่นอาจจะเป็นสถานที่ขายของหรือเปิดกิจการอะไรบางอย่างนะคะศิลป์สโมสรยังอยู่กับแขกรับเชิญท่านนี้ค่ะชาวอเมริกันที่อยากจะทำบทบันทึกประวัติศาสตร์โรงหนัง Stand Alone นะคะคุณฟิลิปจาบลอนนะคะคุณฟิลคะคุณฟิลเคยไปที่ราชบุรีนะคะ
เคยไปครับ
ไปที่หลายๆโรงหนังเลยแหละนะคะแต่ภาพที่เรามีก็คือโรงหนังเฉลิมทองคำใช่ไหมคะโรงหนังนั้นเป็นยังไงบ้างเห็นบอกมีมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหน้าด้วย
ใช่ตอนนี้โรงหนังเฉลิมทองคำมันเป็น ที่ขายมอเตอร์ไซค์ ข้างในมันไม่มีสภาพเดิม มีแต่ข้างบนมีมีเก้าอี้
อ๋อ ค่ะข้างในนี้ไม่มีสภาพแบบนี้แล้ว
ไม่มีเลย
เหลือแต่มอเตอร์ไซค์
เหลือแต่มอเตอร์ไซค์
ค่ะนอกเหนือจากเฉลิมทองคำคุณฟิลได้ไปที่โรงหนังอื่นๆในราชบุรีไหมคะ
มีที่ อำเภอโพธารามก็มีโรงหนังหนึ่งเรียกว่า วิครูทวีภาพยนตร์
ค่ะใช่รูปนี้ไหมคะเดี๋ยวนะคะ นี่อันนี้ นะคะ
ครับผม
อยู่ที่โพธารามอันนี้ก็คือปิด ปิดไปแล้วเลย
ปิดประมาณสิบแปดปีแล้ว
โอ้ฉะนั้นก็คือคุณฟิลก็ได้แต่บันทึกภาพจากภายนอกเข้าไปข้างใน
ข้างในได้
ข้างในก็ได้เหรอคะ
ได้ใช่
อ๋อปกติไปนี่ เอ่อติดต่อเจ้าของโรงหนังอะไรก่อนไหมคะหรือว่าก็เดินลุยเข้าไปเลย
จริงๆแล้วก็แวะไปแล้วหาคนที่เคยทำงานที่โรงหนังนี้
อ๋อ
เราเขาเปิดประตูให้ผม
ค่ะนอกจากที่ราชบุรีนะคะซึ่งราชบุรีก็ไปอยู่หลายที่นะไม่ใช่แค่สองที่นี้นะคะก็ยังไปที่จังหวัดอื่นด้วยนะคะอันนี้สวยนะนี่สวยมากเลยนะ ดูลวดลายจากข้างนอก อันนี้อยู่ที่ไหนคะ
นี่คืออำเภอเมืองนครปฐม
อ๋อ อยู่ที่นครปฐมนี่เองนะคะ ชื่ออะไรนะคะเนี่ย
ตังเสียหวดรามา
เนี่ย ออกเสียงชัดมาก ตังเซียฮวดรามานะคะ ความโดดเด่นของตังเซียฮวดรามา มองดูจากข้างนอกนี่ดูมีสีสัน
อืม
มากพอสมควรเลย
ใช่
นะคะ
แล้วมันมัน
มีหลายสี
มันเคยอยู่ในตลาดตังเสียหวด
อ่า แล้วคือตอนนี้ก็ตลาดก็ไม่มีละ
ตลาดไม่มีเลย
อืม
แล้วโซนนั้นมันส้มเลย
ส่วนใหญ่คือถ้ามีตลาดนี่โรงหนังน่าจะอยู่ได้
อืม
ถ้าถ้าตลาดยังอยู่ หรือเปล่าคะคุณฟิวเท่าที่ดูมา
คิดจริงๆแล้ว ธุรกิจเก่าของโรงหนังก็มันมันเปลี่ยนแปลงหลายหลายอย่างแล้ว
ค่ะ ไม่ใช่แค่ว่ามีชุมชนแล้วจะอยู่ได้ อยู่ที่ตัวธุรกิจด้วย
ใช่แล้ว คนคนอยากดูหนังในในบ้านดูหนังบนคอมพิวเตอร์บน iPhone อะไรสักอย่าง
อืมนอกจากที่นครปฐมนะคะ นี่ มหาชัยก็ไปมาแล้วค่ะ มหาชัยรามา
ครับผมอันนี้
ในในบ้านเราชอบใช้ชื่อนี้เนาะ อันนี้ก็ธนบุรี เขาบอกว่าถ้าออกเสียงให้ถูกต้องธนบุรีรามานะคะ แต่ฝรั่งจะออกเสียงธนบุรีรามา นี่ก็มหาชัยรามานะคะ สงสัยไหมคะว่าทำไมส่วนใหญ่ชอบใช้รามา
ชอบว่ารามามันในสมัยนั้น เคยมีระบบซีเนรามาแล้วซีเนรามามันมันระบบ ใหญ่ๆจอใหญ่
ค่ะ
แล้ว โรงหนังแบบนี้เขาตั้งชื่อกับรามาเพราะว่าอยากโปรโมทให้ก็มีระบบซีเนรามาข้างในแต่ส่วนใหญ่เขาไม่มี
อ๋อ ก็คือเหมือนกับว่าถ้าใช้ชื่อ บวกว่ารามาด้วยแล้วเนี่ยดูจะดูทันสมัย ก็คือเป็นการโปรโมทโรงภาพยนตร์แต่จริงๆแล้วในโรงภาพยนตร์อาจจะไม่ได้ใช้ระบบซีเนรามาก็ได้
ถูกต้อง ถูกต้อง
นะคะ ไปมานี่ส่วนใหญ่นี่คือปิดหมดเลย
อืม
นะคะ เลิกกิจการไปหมดแล้ว
ส่วนใหญ่
ค่ะ แต่ก็มีบางที่ ที่ยังเปิดให้บริการอยู่ใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ อย่างที่นี่คือที่ไหนคะ
อันนี้คือโรงหนังธนารุ่งโรจน์รามามันอยู่ในอำเภอเมืองอุตรดิตถ์แล้วมัน
อื ม
มันยังใช้อยู่มันโรงหนัง stand alone ที่ที่สุดท้ายในภาคเหนือเมืองไทยที่ยังใช้อยู่
อ๋อ เป็นโรงหนังสุดท้ายที่ภาคเหนือเลยเหรอคะ อ๋อ แล้วคุณคุณฟิลมีโอกาสได้ไปนั่งดูหนังด้วยไหมนอกเหนือจากไปถ่าย
มี
ดูหนังเรื่องอะไรจำได้ไหมคะ หนังไทยไหมหรือว่าหนังฝรั่ง
โอ้จริงๆอะหนังไทยจดหมายในความทรงจำ
อ๋อ เพิ่งดูสิคะ
เพิ่งดู
ไทม์ไลน์ ใช่ไหมคะ
อืม
จดหมายด้วยความทรงจำ นะคะ ระบบระบบสงระบบเสียงเป็นยังไงบ้าง
ทุกอย่างก็ดีนะเขาเพิ่งเพิ่งเพิ่งอัปเดตเขาใส่ระบบดิจิทัลแล้วเครื่องใช้มันดิจิทัลแล้ว
ค่ะ คนดูเยอะไหมคะ
เยอะประมาณหกสิบกว่าคนในในรอบหนึ่ง
อ๋อ ค่าตั๋วเท่าไหร่คุณฟิล
แปดสิบบาท
แปดสิบบาทถือว่าแพงไหมสำหรับฝรั่ง
อืมไม่ไม่แพงเลย
อันนี้เป็นฉายเรื่องเดียวหรือว่าฉายสองเรื่อง
เรื่องเดียว
เรื่องเดียวนะคะแล้วหน้าโรงหนังมีอาหารขายไหมคะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมี
อืม
ในสมัยก่อนก็เคยมีคนที่ขายขายขนมจีนขายขายน้ำอะไรน้ำผลไม้เป็น
ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างป๊อปคอร์นในโรงหนังยังมีขายไหมคะ
อย่างอย่างแน่นอน
ยังมีอันนี้ขาดไม่ได้นะคะ อ่ะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะโครงการนี้ในประเทศไทยที่คุณฟิลตั้งใจมากที่สุด คือตั้งใจทุกที่แหละแต่ว่าที่นี่คือไฮไลท์เลย นี่ค่ะ เพราะอะไรคะสกาล่า
ก็จริงๆแล้วสกาล่ามันเป็นโรงหนังแบบ โรงหนัง Movie Palace สุดท้ายในเมืองไทย แล้ว ตอนนี้อนาคตมันมันยังไม่ตั้งเลย บางคนอยากทุบ
ค่ะ
เจ้าของที่ดินอยากทุบ แต่มีหลายคนที่รักโรงหนังนี้แล้ว เราอยาก หาวิธี ทำให้มีอนาคตที่ดี
ค่ะ จะทำยังไงคะเพราะว่า คนที่เป็นเจ้าของแน่นอนก็ต้องบอกว่าเรื่องของธุรกิจเนาะเรื่องของรายได้
อืม
คือเปิดโรงหนังไป รายได้ก็ไม่สูงมากแต่ถ้าเกิดเขาไปทำเป็นห้างสรรพสินค้าเขาก็จะได้รายได้มากกว่า
อืม
คุณฟิลมีไอเดียไหมคะสำหรับการที่จะรักษาโรงหนังแบบนี้ให้คงอยู่ต้องทำยังไงบ้างถ้าอยากให้อยู่
จริงๆแล้วเรื่องนี้มันเรื่องปกติเกี่ยวกับโรงหนังเก่าเพราะว่ารายได้มันไม่ค่อยมากเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วถ้าทุบแล้วสั่งอะไรใหม่สั่งห้างสรรพสิน ก็ได้ทุนเยอะ แต่ว่าโรงแบบนี้มันมัน มันมีคุณค่า หลายอย่างมันมันมากกว่ากำไรมันมากกว่า พูดยังไงดี
มากกว่าเงิน
ใช่มากกว่าเงิน
<laughs> ค่ะ ก็คือมีคุณค่ามากกว่ามีคุณค่าอื่นๆในเรื่องของการเล่าประวัติศาสตร์
มีคุณค่าอื่นๆมันมันเป็นสมบัติของเมือง
อืม
ในอเมริกาทุกเมืองทุกเมืองที่ใหญ่ๆที่มีคนรวย
ค่ะ
เขาดูแลโรงหนังแบบนี้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ ดู ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาดู
อ๋อแต่ในอเมริกานี่เขามีการปรับตัวอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ครับก็จริงๆแล้วส่วนใหญ่ก็มีกลุ่มที่รักโรงหนังเก่าแล้วเขาเขามาร่วมกัน เขาขอทุนจากรัฐบาลขอทุนจากด่านเอกชนขอทุนจาก
ค่ะ
คนธรรมดา
อืม
แล้วปรับปรับปรุงใหม่
แต่ก็มีเหมือนกันใช่ไหมคะที่แบบเจ้าของโรงหนังในอเมริกาอยากขาย
มีด้วยมีด้วยโรงเจ้าของโรงหนังก็ ส่วนใหญ่ เจ้าของโรงหนังเป็นนักธุรกิจ
อ่า
แล้วเขาต้องคิดถึง เงินการเงิน
ค่ะ
แล้วถ้ามีโรงหนังที่ที่อยู่ในติ่นที่มีค่าเขาจะขายเลยส่วนใหญ่
อืม แล้วถ้าเกิดยังรักษาไว้จะรักษาไว้อยู่ด้วยได้ยังไง
สิ่งที่ผมพูดเมื่อกี้นะต้องต้องมีกลุ่มที่สนใจแล้วต้อง
ค่ะ
ต้องต้องสร้างกรณีนะต้องสร้างภาพพจน์ของโรงหนัง
อ๋อ
แล้วต้องหาขอทุนจากจากหลายด้าน
ค่ะ
แล้วต้องต้องโปรโมทให้ดีๆต้อง ต้อง เอ่อทำให้รุ่นใหม่ เพิ่มความสนใจ
อ่าฮะ คือประเด็นหลักเลยคือว่าต้องยอมให้อยู่ก่อน ต้องยอมให้โรงหนังอยู่ก่อนนะคะแล้วก็ต้องหาทุนสนับสนุน
ใช่อือฮึ
เพราะว่าอยู่ด้วยตัวเองไม่ได้นะคะสามก็คือต้องทำให้โรงหนังนั้นโดดเด่นแล้วก็ดังขึ้นมาสี่ต้องทำยังไงก็ได้ให้คนรุ่นใหม่หันมาสนใจโรงหนังแบบนี้นะคะ ที่คุณฟิลเล่ามาทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เฉพาะมีในประเทศไทยนะคะ ที่คุณฟิลไปบันทึกภาพโรงหนัง Stand Alone มา ไปที่ประเทศไหนในอาเซียนมาอีกบ้างคะ
อ่าไป พม่าแล้ว
ค่ะ
แล้วประเทศลาวด้วย
อ๋ออย่างที่พม่ากับลาวนี่ยังมีฉายอยู่ไหมคะโรงหนังแบบ stand alone
อ่าพูดถึงประเทศลาวไม่มีอะไรเลย
อ๋อ
ไม่โรงหนัง
ไม่ฉายแล้วตัวโรงหนังยังมีอยู่
ไม่ใช่แล้ว ผู้โรงหนังยังยังมีไม่มากแต่ยังมีอ่าที่ประเทศประเทศพม่า
ค่ะ
ก็มีหลายประมาณ ห้าสิบห้าสิบกว่าโรงที่ยังใช้อยู่
ที่ยังเปิดฉายอยู่เหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อค่ะจาก ประเทศไทยนะคะคือไปมาหลายที่แล้วแหละนะ จะทำอะไรต่อคือจะไปที่จังหวัดไหนต่อหรือจะไปที่ประเทศไหนต่อ
จริงๆแล้วจะทำให้เมืองไทยเสร็จไปก่อน แล้วหลังจากนั้นก็จะกลับประเทศพม่าเพราะว่ามันงานนี้มันยังไม่เสร็จที่นู่นด้วย
อ๋อค่ะก็ต้องไปบันทึกภาพต่อที่พม่านะคะส่วนในประเทศไทยนี่ยังเหลืออีกประมาณกี่จังหวัดหรือต้องใช้เวลาอีกกี่เดือนกี่ปี
ครับผม อืม คิดว่าประมาณหนึ่งปีครึ่ง
หนึ่งปีครึ่งเหรอคะแล้วที่เป็น end product คืออะไรคะ
โอหลายอย่างจะทำหนังสือหนังสือแบบ Coffee Table Book
อ่า
อ่าแล้วมันจะมีรูปของโรงหนังในเมืองไทย
ค่ะ
อ่าโรงเดียวในทุกจังหวัด
อืมโรงเดียวในทุกจังหวัด
ใช่
หมายความว่าไงคะโรงเดียวในทุกจังหวัดคือเลือกมา
ก็
ว่าจังหวัดนี้จะเลือกโรงไหน
ใช่ใช่ that like สมมติว่าก็ไปอุตรดิตถ์อุตรดิตถ์ก็มีประมาณห้าโรง
อ่าฮะ ค่ะ อ่า
แล้วเราจะเลือกโรงหนึ่งแล้วจะถ่ายรูปในในในหนังสือนี้
อ่า ค่ะหนังสือนี้จะให้ชื่อว่าอะไรคะ
ยังไม่ตั้งชื่อนะ
ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยนะก็ประมาณว่าบทบันทึกประวัติศาสตร์เกี่ยวกับโรงหนัง Stand Alone อะไรอย่างนั้นนะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นชื่ออะไรนะคะซึ่งก็ต้องติดตามอีกประมาณหนึ่งปีครึ่งว่าพอผลิตออกมาแล้วเนี่ยหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะสามารถหาซื้อได้ที่ไหนอย่างไรนะคะซึ่งนี่เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์
ประมาณนั้น
ของคุณฟิลโปรเจกต์นี้มีชื่อเต็มๆว่าอะไรคะ
อืม ชื่อเต็มๆคือ The Southeast Asia Movie Theater Project
The Southeast Asia Movie Theater Project นะคะถ้าอยากหาข้อมูลเพิ่มเติม
ถูกต้อง
Search ใช้คำนี้ Search จะเจอบล็อกของคุณฟิลเลยใช่ไหมคะ
ใช่มีบล็อกเอ่อ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิล ดับเบิลยู ดอท ซี เธียเตอร์ ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม
อ่าโอเค ก็สามารถที่จะติดตามรายละเอียดได้นะคะ ทางบล็อกที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ โดยใช้ชื่อโปรเจกต์ว่า The Southeast Asian Movie Theater Project ค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณคุณฟิลมาก ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมคะ ภาพถ่ายบันทึกเรื่องราวของโรงหนัง Stand Alone กว่า สองร้อย แห่งทั่วอาเซียนนะคะ ถือเป็นความตั้งใจของคุณฟิลิปค่ะ ทั้งเรื่องของการบันทึกและการเผยแพร่ภาพถ่ายเหล่านี้ผ่านสื่อสังคมออนไลน์นะคะ โดยคุณฟิลิปหวังว่าภาพถ่ายจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของโรงหนังแบบ Stand Alone ในอาเซียนได้นะคะ ซึ่งเป็นบทบันทึกสำคัญทางประวัติศาสตร์ของภาพยนตร์ค่ะ และนี่คือภารกิจหลักของผู้ชายที่ชื่อว่าฟิลิปจาบลอนค่ะ วันนี้ศิลป์สโมสรเวลาหมดแล้วค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ